สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมบอล OnlyB อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอนหาเบ็ด Trident นะครับ แบบง่ายๆนะครับ อันนี้คือผมลองไปศึกษามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เส้นทางเนี่ยผมชำนาญนะ แต่ว่าจริงๆอะผมอะมีจุด save ไปอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็มาหาหมุดง่ายๆให้ทุกคนนะครับ ก็เบ็ด Trident เนี่ยเป็นเบ็ดที่ค่อนข้าง OP ที่สุดณตอนนี้นะครับ เพราะว่าความ OP ของมันคืออะไรนะครับ คือมันมี lucky ถึง 150 นะครับ แล้วก็ความเร็วในการรอเนี่ยคือเหมือนประมาณว่าเร็วเร็วขึ้น 20% นะครับตอนเรากด shake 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 เนี่ย แล้วข้อดีของมันอีกคือมันมีรับน้ำหนักได้ถึง 6,000 กิโลเว้ยทุกคน ยังไม่พอนะ passive อะครับ คือสามารถ ตกปลาแอตแลนเทียนเนี่ยทำให้ปลาตัวนั้นนะครับ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นถึง 2 น่าจะ 3 เท่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะ 3 เท่านะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่า 2 หรือ 3 เท่านะ อันนี้ไม่แม่นจริงๆนะครับ ผมลืมไปแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ว่า passive อีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าโอเคโอเคเลยคือไปเป็น skill แทงปลานะครับ ที่ทำให้ปลาเนี่ยนะครับ มัน จับได้ไวขึ้นนะครับ จะลองตกให้ดูนะ เนี่ยตอนเรา shake นะครับ ตอนเรากดเพื่อเร่งให้มันตกได้ไวขึ้นเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะไวกว่าเบ็ดปกติ 20% นะครับ ถือว่าดีมากนะ ลองเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับนี่ จะมี skill แทงปลานะ แต่สำหรับผมผมว่าเรียกฟันปลาดีกว่ามั้ง ไม่ออกนะครับ ไม่ออก แต่ว่ามันจะช่วยเร่งให้ตัวหลอดมันเต็มไวขึ้นนะครับทำให้ ตัวเนี้ยเป็นเบ็ดที่ค่อนข้าง OP นะสำหรับผมนะครับ ดีสุดๆเลยนะครับ เพราะยิ่งบวกโชคเยอะนะครับ โอกาสที่จะได้ปลา rare ก็เยอะขึ้นด้วยนะครับผม แต่ว่าถ้าจะหาเงินเนี่ยผมแนะนำไปเป็นเบ็ด mythic นะครับ ซึ่งหาง่ายมากนะ หาก็คือเราหาตามเมืองนะครับ รอตาลุงมาแล้วก็มาหาซื้อ แต่ถ้าเป็นเมืองแรกเนี่ยแนะนำว่าตรงนี้นะครับนี่รอตรงนี้นะ โอเค การไปเมือง การไป ซื้อเบ็ดตัว Trident เนี่ยนะครับ มันจะมี ข้อจำกัดหลักๆนะครับ ก็คือว่า เราต้องซื้อที่ประดาน้ำไปด้วยนะครับ เป็น basic นะ1อันนะครับ ให้เราใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อ2นะครับ ก็คือว่าการจะเปิดประตูเนี่ย ของ ตัวประตูเบ็ด Trident เนี่ยนะครับ เราต้องตกปลาใต้สมุทรนะครับ ให้ครบทุกตัวนะครับ ทุกตัวเลยนะทุกคน ให้ครบ 100% นะครับ ถึงจะเปิดได้นะครับ แล้วก็เราก็ต้องไปที่เมืองใต้สมุทรด้วยนะครับ สมมุติไปเมืองใต้สมุทรนะ ง่ายสุดนะครับ ก็คือให้เราขับรถไปเลยนะ นี่ผมหาตั้งนานหาไม่เจอเว้ย ลอง ไอ้นี่ดูนะครับ ลองหาจุดที่มันง่ายสุดที่จะให้ทุกคนได้ดูนะ ว่ามันง่ายจริงๆนะครับ คือให้เราขับไปนะครับ ที่ซันสโตนนะ นี่ขับไปก่อนเลยที่ซันสโตนนะครับ ปึ๊บใช่ไหม นี่นะครับ ให้เรามาอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็เล็งไปที่ตัว N นะ แล้วขับไปเลย ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวตรงนี้แหละนะครับ ผม <laughs> ก็ขี่กลับมาเกาะตรงนี้ผมจะตกใจเลย เฮ้ย อยู่ตรงนี้เองเหรอ โอ้ยนี่ฝนตกด้วย อ๋อ แย่แล้วนะ นี่นะครับนี่ตัวอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยใกล้ๆเลยนะเล็งตรงตัว N แล้วก็เฉียงๆหน่อยนะครับ ก็เมืองจะอยู่ใต้นี้เลยนะครับใต้ตรงนี้เลยนะครับก็ดำลงไปเลย พอเราว่ายเสร็จนะครับเราจำไปเลยว่าถ้าเราเจอทางที่บอกทางนะครับให้เราเลี้ยวทางขวาตรงไปสุดเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับจบเลยนะครับง่ายๆเลยตอนนี้เข้าตรงนี้เข้าง่ายมากนะครับ ตรงนี้เข้าง่ายที่สุดแล้วนะครับ หรือเปล่าตอนแรกไม่ง่ายนะตอนแรกหลงทาง จำเอานะครับโอเคพอเราลงไปมันจะเริ่มสว่างนะครับ สว่างขึ้นนิดนึงนะ สว่างขึ้นนิดนึงโอ้โหแม่งเจอศพมาถึงแม่งเจอโครงกระดูก ปลอดภัยเป็นอย่างมากนะครับเนี่ยพอเราสังเกตนะครับพอเราเจอป้าย stop ใช่ไหม ให้เราไปทางนี้นะครับทางขวานะเนี่ยมันจะมีซ้ายกับขวานะให้เราไปทางขวานะ ไปตาม sea mine เรื่อยๆนะครับไปทาง sea mine เรื่อยๆเลยยาวๆนะครับ อย่าไปโดนระเบิดนะครับอย่าตุ้มตามนะ <laughs> แต่ผมยังไม่เคยโดนนะว่าไม่รู้มันตุ้มจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ว่ายไปเรื่อยนะครับตาม sea mine ไป ครับเนี่ยพอเห็นทุ่งระเบิดตรงนี้นะครับให้เราจำไว้ว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราต้องเลี้ยวซ้ายแล้วนะครับ ทุ่งระเบิดตรงนี้เยอะๆนะครับแต่พยายามว่ายแบบล่างๆหน่อยก็ดีนะเพราะว่าอย่างน้อยๆมันหลบแค่ตรงโซ่นะครับ เนี่ยครับเราเจอแล้วนะครับเราเจอแล้วนี่อยู่หน้าเลยนะครับเราก็เลี้ยวซ้ายปุ๊บเนี่ยเจอเลยนะครับ ก็ว่ายไปบนๆหน่อยนะครับนี่ก็จะถึงแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวออกซิเจนจะไม่พอนะครับเพียงพอแน่นอนนะ ผมลองว่ายมาแล้วรอบนึงนะครับก็ชิวๆนะเนี่ยเหลือเกือบโหยังไม่หมดเลยครับแล้วก็ตีขึ้นไป นี่แล้วกระโดดกระโดดนะครับนะ แค่นี้ก็ถึงแล้วนะครับ แล้วก็ตัว Trident นะครับ มันจะต้องการที่เราจะเข้าไปนะครับเราต้องมีหิน enchant 5 อันนะครับหิน enchant 5 ก้อนนะครับแล้วก็ตัวหิน enchant เนี่ยก็ซื้อได้จาก sunstone นั่นแหละนะครับจากข้างบน sunstone นะเหมือนที่ผมเคยคลิปที่ผมบอกไปนะครับเราไปซื้อหิน enchant 5 ก้อนนะครับแล้วก็เราเนี่ยต้องตกปลาใน map นะครับ map เนี้ยนะครับให้ได้ครบทุกอันนะครับบางอันเนี่ยอย่าง sea mine เนี่ยต้องใช้กรงดักจับนะครับกรงจับปูอะครับกรงจับปูแบบเนี้ยนะครับผมจะให้ดู หนึ่งนะ โอเคนี่กรงจับปูแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็เทคนิคเล็กน้อยสำหรับผมนะครับก็คือว่าให้ใช้ตัวที่มีค่าให้เราถือเบ็ดนะครับ ผมไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะครับแต่ว่าสำหรับผมคือผมลองถือตัว Trident แล้วนะครับมันบวกโชค150เนาะทำให้ผมอะได้ sea mine นะครับตอนแรกผมใช้เป็นออโรรานะไม่ได้ sea mine เลยนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะแต่แบบอันนั้นไม่ได้เลยนะอันนั้นได้แล้วพอผมถือ Trident อะ โชคบวก150นะครับผมได้ sea mine มา7-8 อันอะก็คิดดูว่ามันต่างขนาดไหนนะก็ลองหาซื้อ ตัวที่มันเป็นโชคเยอะๆนะครับทำให้เราโอกาสได้สูงนะครับแล้วก็ต่อเลยนะครับพอเราถึงเมืองแล้วใช่ไหม ให้เราดำไปเลยครับปึ้งนะครับแล้วเราสังเกตดีๆนะครับว่ามันจะมีตรงที่เป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นเหมือนแบบปลาวาฬอะไอ ปลาวาฬปลาไหลลูกตัวใหญ่ๆอะ โลมาอะไรไม่รู้ สังเกตนะครับมันจะมีตัวที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นกระดูกนะครับกระดูกโลมาอยู่ไหนวะไม่เจอกันแกอยู่ตรงนู้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราค่อยดับนะ อย่าเสียอากาศฟรี กระโดดไปก่อนนะครับ อย่าหาทำนะจริงๆขึ้นมาตรงนี้ก็ได้นะง่ายกว่า อยู่มาตรงนี้นะครับเราดำลงไปเลยนะครับ แล้วมันจะมี <coughs> เขาเรียกว่าถ้าเรามีตัวไอเนี้ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ไม่ใช่ป่ะทุกคนเหมือนจะไม่ใช่ว่ะเหมือนจะเป็นฝั่งนู้น <laughs> เหมือนจะเป็นฝั่งนู้น ผิดฝั่งเล็กน้อย ก็ดำไปเลยก็ได้ครับอันนี้มันไม่จำเป็นที่แบบต้องระวังอะไรมากนะครับเพราะว่ามันดำแป๊บเดียวนะครับ มันจะมีถ้ำเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับถ้ำนี้นะครับเนี่ยมันจะมืดนิดนึงนะครับเนี่ยให้เราแบบคล่องๆนิดนึงนะไปหาซื้อไฟมาก่อนก็ได้นะครับเนี่ยมันก็จะมีตรงสว่างบ้างมืดบ้างนะครับก็ เดี๋ยวเราก็ลอยตัวขึ้นไปนะลอยตัวขึ้นไปนะครับลอยตัวขึ้นไปสิลูกพ่อแหม ก็ซ้ายขวาซ้ายขวาหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะติดนะ จะติดนะครับอ่ะลอยตัวขึ้นไปนะครับลอยตัวขึ้นไป โคตรแบบโคตรยากเลยความรู้สึกผมนะนี่คือมาเองครั้งแรกนะครับนี่ เราก็จะเจอตรงนี้นะครับนี่แล้วเราก็เอาหิน enchant 5ก้อนมาวางนะครับสำหรับคนที่ยังตกปลาไม่ครบ 100% น่ะมันยังวางไม่ได้นะครับต้องตกปลาให้ครบด่านเนี้ยครบ 100% ก็คือด่านเนี้ยนะครับให้ครบ 100% ก่อนนะก็ถึงจะวางได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพอเรา ส่งครบไป5ก้อนใช่ไหม enchant 5ก้อนนะครับก็ทำให้เราเปิดตรงนี้ได้นะนี่เปิดตาตรงนี้นะเราก็ไปซื้อนะครับก็ตีศูนย์เนี่ยราคาอยู่ที่ 150,000 นะครับก็ถือว่าดีนะครับถือว่าดีเลยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปหา ตัวตรีศูนย์หรือว่าอะไรเบ็ดตัวอื่นนะครับ โอเคแค่นี้แหละสวัสดีครับ